ครับ ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ ฝนตกตัดยางไม่ได้มาเป็นเกือบครึ่งเดือนแล้วมั้งครับ ว่างทุ่มหนึ่งก็มาทุ่มหนึ่งแล้วครับ ลงคลองหาปลากระทิงหาปลากดเนาะ เบ็ดกี่คันเนี่ยน่าจะ เบ็ดน่าจะประมาณสิบ สิบสองคันนะครับเบ็ดสิบสองคัน สิบสองคันก็ยังจะมาทง อ่ะ เดี๋ยวตามดูผลงานกัน ครับมากู้เบ็ดแล้วนะครับ เมื่อกี้ เหมือนมีอะไร วูบวาบวูบวาบอยู่ในน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เฮ้ยเจมส์ มันตัวเหี้ย เห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขยายกล้องก่อน เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยดูว่าเหี้ยที่กินเบ็ดถอนมา แล้วคันเนี้ย ดูดิดูดิเนี่ยครับ คันเบ็ดนะครับ มีอะไรไหม
ไม่มีหลุด
อ้าวหลุด
ขาดเลย
ขาด เฮ้ยปลาอะไรกิน
ไม่รู้สิ
แต่เหี้ยตัวนี้ยังอยู่เนี่ยเจม
เอา น่าจะ
ฮะ ไอตัวนี้เปล่ากินกินปลาเข้าไป เนี่ยเนี่ยไหนเอามีดไหม กินปลาแล้วสายขาดเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เดินอะไรล่ะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอะไรของมันเนี่ย
น้ำบานเลย เนาะ
โอ้ย
เอาปลาไปแล้ว
กินปลาในเบ็ดครับ เมื่อกี้สัตว์ประหลาดกินนะครับต้องมัดเบ็ดใหม่ เปลี่ยนตาเบ็ดแล้ว <laughs> มันกลับมากินที่เดิมอีกนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันนึงครับใกล้ๆกัน
เบ็ดสั้นๆนะ
อ่ะเฮ้ย มีตัวมีตัวเฮ้ยปลาไหล
ปลาไหลตัวเบลอเลย
ว้าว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  โหสวยงามครับสวยงาม สองคันคู่ดีไอ้เมื่อกี้ ไอ้ตัวเหี้ยแม่งไม่ ซัดปลาไหลตัวนี้เข้าไปอีก
สวยงามครับ
สวยงามครับสวยงาม อ่ะมาดูคันถัดมากันครับ เอาแล้วเอาแล้ว งานงานเข้าอีกแล้วครับงานเข้าอีกแล้ว ว้าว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  ดูไซส์ครับ
แต่สวยครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวย โอเค อ่ะดูคันถัดมากันครับ ลำบากนะครับในคลอง มีไหม
มีครับมีครับ
อ้าวมีมีครับมี
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับนุ่นครึ่งโลครึ่งโลขึ้นฮะ
มี เอามีดไหม เอามีดไหม
เอาครับ
ครึ่งกิโลขึ้นนะครับ ดูผลงานนะครับเบ็ดสิบเบ็ดสิบสองคัน
นี่ครับ
โอ้ยตัวครับ
ยาวบึ้ดเลยครับ ยาว เก็บซอง
ปลากระทิงครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม
ยาวพอกับมีขอเลยฮะ
โอ้ดูดำดูครับเปรียบเทียบกับมีขอครับ ทั้งดำเลยนะครับ ว้าว อ่ะดูคันต่อไปกันครับ ว้าวอ้าวอ้าวอ้าว
มีครับมีครับ
มีอีกแล้ว
อันนี้เหมือนจะเป็น
ตรงนี้เตียนหน่อยนะครับ
ก็จะเป็นปลากดนะครับ
เฮ้ย ปรากฏครับปรากฏ อ้าว ใสสวยอยู่ครับ ไม่ไม่ถึงก็เล็กเกินเกินครับ โอเค เอาได้ครับเอาได้ แต่ยังไม่เคยยังไม่เจอปรากฏใหญ่นะครับคืนนี้ วันนี้ได้น้องเจมมาเป็นพระเอกให้นะครับ มาช่วยเดินเป็นเพื่อน โอเคสวยงาม เอาดูกันต่อไปกันครับ ธงห่างกันนะครับเพราะว่าในคลองมันหาที่ธงยาก มีไหมเนี่ย
มีครับมีครับ
อ้าวมีอีกแล้วปลาอะไรเอ่ย
เนื้ออ่อนครับ
อ๋อเนื้ออ่อนครับเนื้ออ่อนโอ้โหมีแทบทุกปลาโอ้ไซส์
สวยเลย
ทอดนี่ บอกว่า ใครกินคำใหญ่หน่อยก็คำเดียวครับ โอเคยังยังได้ครับยังได้ โอ้โหอย่าโหเล่นกำมิดเลยนะครับ <laughs> เอา เดี๋ยวลุ้นกันต่อ อ่ะมาลุ้นกันสองคันสุดท้ายนะครับคืนนี้
มีครับมีครับ
อ้าวมีอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่ะพอมาถึงแล้วมาเงียบอ่ะ
ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัว โอ้ปลาดุก
อ้วนตับเลยครับ
โอ้สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวดูคันนั้นเลย คันที่สองครับ อันนี้ส่งใกล้ๆกันนะครับสองคันสุดท้าย
คันนี้ก็ พันหญ้าอยู่ครับแต่ไม่รู้จะอยู่ไหม
อ๋อมีดึงเข้าหญ้าอยู่นะครับ
หลุดไปแล้วครับ
หลุดไหม
หลุดไปแล้ว
อ้าวอันนี้ว่าวครับ เดี๋ยวมา ไว้งั้น เอ๊ะ เดี๋ยวให้ดูผลงานคืนนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผลงานคืนนี้เบ็ดสิบสองคันนะครับ สิบสองคันนี่กินแทบทุกคันครับ โอ้โห สวยงามครับสวยงามนี่ปลาดุกอีกตัว แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะสรุปผลงานรวมเลยนะครับ ให้ดูทั้งหมดเลยตอนเช้าเนาะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณน้องเจมส์นะครับ มาเดินเป็นเพื่อน ครับเช้ามากู้เบ็ดนะครับ มาเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เก็บมาสองคันแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ มันก็กินนะครับแต่มันหลุดก็พันหญ้าพันอะไรหลุดเนาะ เมื่อคืน มาทงทุ่มหนึ่ง แล้วมากู้สามทุ่ม รอบมากู้ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่คันที่สามนะครับ อ้าว มีปรากฏครับปรากฏ ปรากฏตัวตีเดียว แต่ยังแกงได้อยู่ครับไซส์นี้ โอเค ครับมาดูตรงนี้อีกสองคันนะครับ ใกล้ๆกันเลยครับ มันหาที่ธงยากนะครับในคลอง น้ำลดด้วยครับ อ้าวมีตัวครับ กระทิงครับ ตัวไม่ค่อยโตนะครับ เอาได้ คันนี้ไม่กิน โอเค อ่ะดูตรงนี้อีกสองคันนะครับ ดูน้ำนะครับ หน้าตกปรากฏมากเลยนะครับ เมื่อคืนคันนี้ได้ตวงนะครับ ไม่มี อีกคันหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยครับ อ่ะมีตัวครับ ลอยหัวอยู่เนี่ย พันแน่นตึบเลยนะครับ เอ๊ตรงนี้ไซส์สวยครับ มีตัวครับ ตัวโตอยู่นะครับ โอเค ครับคันนี้ดิ้นใหญ่เลยนะครับ กระทิงครับ หลายคนคงจะนึกว่าทำไมถึงมีแต่ปลากระทิง คือผมผมคิดว่า น้ำมันยุบเยอะครับ ปลากดไม่ค่อยขึ้นกินเบ็ดเนาะ ธรรมดาถ้าเป็นช่วงฝนตกแล้วน้ำขึ้นอ่ะปลากดจะฉวยดีนะครับ มีตัวเป็นกิโลกิโลฝ่า บางทีบางวันนี่ถ้า แทบจะไม่มีปลากระทิงกินเบ็ดเลยด้วยซ้ำไป ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นปลากดปลาช่อนอะไรพวกนี้แต่วันนี้ น้ำมันยุบเยอะครับ เป็นปลากระทิงมาแทนเนาะ สรุปผลงานรวมนะครับ ทั้งเมื่อคืนทั้งเช้า อันนี้เช้านี่เมื่อคืน ครับยังไม่ตายนะครับ เบ็ด สิบสองคัน ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่า ในคลิปใน YouTube เนี่ยเนาะว่ามัน น่าสนใจไม่น่าสนใจยังไงนะครับเพราะว่าดูแต่ละคลิปแล้วจะดูกันไม่ค่อยจบคลิปเลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าคลิปมันน่าสนใจตรงไหนแล้วไม่น่าสนใจตรงไหนเนาะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ